ที่ประเทศอิหร่านเหตุการณ์ประท้วงยืดเยื้อเกิน หนึ่งร้อย วันแล้วนะคะ ซึ่งอาจจะเหนือความคาดหมายสำหรับรัฐบาลจากจุดเริ่มต้นที่มาจากการควบคุมตัวผู้หญิงวัย ยี่สิบ กว่าปีนะคะ ที่สวมผ้าคลุมศีรษะไม่เหมาะสมก็คือมาซาอามินี แล้วเธอไปเสียชีวิตในเรือนจำทำให้เป็นกระแสความไม่พอใจกลายเป็นการประท้วงที่บานปลายไปทั่วประเทศ และความไม่พอใจเช่นนี้กำลังนำไปสู่ แรงกดดันที่ว่าต้องยุบตำรวจควบคุมศีลธรรมในอิหร่านด้วยค่ะ
ชาวอิหร่านออกมารวมตัวประท้วงต่อต้านรัฐบาลนานกว่า หนึ่งร้อย วันแล้ว เพื่อแสดงความไม่พอใจกรณีที่มาซาอามินี หญิงวัย ยี่สิบสอง ปี เสียชีวิตในระหว่างที่ถูกตำรวจศีลธรรมควบคุมตัว ในข้อหาสวมผ้าคลุมศีรษะไม่เหมาะสม แม้ทางการอิหร่านจะให้เหตุผลว่าสาเหตุการเสียชีวิตเกิดจากภาวะหัวใจวาย แต่ครอบครัวของอามีนีไม่เชื่อข้ออ้างดังกล่าว แต่เชื่อว่าอามีนีถูกตำรวจศีลธรรมทำร้ายร่างกาย สาเหตุการเสียชีวิตที่คลุมเครือ ประกอบกับความไม่พอใจรัฐบาลอิหร่านเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว นำไปสู่การประท้วงครั้งใหญ่ และถือเป็นภัยคุกคามรัฐบาลอิหร่าน ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วง สี่สิบสาม ปีที่ผ่านมา นอกเหนือจากการประท้วงบนท้องถนนแล้วเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมา สถานีโทรทัศน์ของอิหร่านถูกแฮ็ก โดยมีการนำภาพของอายาโตเลาะห์อาลีคาเมนาอีผู้นำสูงสุดของอิหร่าน พร้อมใบหน้าของอามินีและหญิงสาวอีกสามคน ที่เสียชีวิตในระหว่างการชุมนุมประท้วง โดยมีข้อความว่า เลือดของเยาวชนเหล่านี้อยู่ในมือของคุณ เข้าร่วมกับเราและลุกขึ้น ภาพนี้ปรากฏบนหน้าจอโทรทัศน์เพียงไม่กี่วินาทีก่อนจะกลายเป็นจอดำ ส่วนในต่างประเทศก็มีการประท้วงในวงกว้างเช่นกัน ที่เบลเยียมผู้ประท้วงชาวอิหร่าน รวมตัวหน้าสถานกงสุลอิหร่านในกรุงบรัสเซลส์ ร่วมกันแสดงออกในเชิงสัญลักษณ์ ด้วยการตัดผมตัวเอง แม้แต่ผู้ประท้วงซึ่งเป็นผู้ชายก็เข้าร่วมด้วยการโกนผมของตัวเอง นอกจากนี้ยังมีการเผาผ้าคลุมศีรษะ ซึ่งการประท้วงในลักษณะเดียวกันนี้ได้ขยายไปในหลายประเทศทั่วโลก อาจเรียกได้ว่าการเสียชีวิตของอามินีได้หลอมรวมใจของชาวอิหร่านทั่วโลกให้รวมตัวกันต่อต้านรัฐบาล
I think this is just the beginning. For forty-three years, the people of Iran have been oppressed, and now they're coming together as never before for the rights of women. This is a moment in history, and we are all rallying behind them. Not just Iranians, but people of the world are rallying behind this topic because we want freedom for the people of Iran.
Euh, voilà, aujourd'hui, on est ici pour déclarer notre solidarité avec les manifestants en Iran, avec les gens qui, qui sont toujours dans les rues euh, pour euh, combattre sur le régime dictatorial en Iran.
از گلوی تو تو صدای ما.
แม้แต่ดาราหญิงชื่อดังหลายคนอย่างจูเลียต บินอชและมาริยงโกติลาสก็ได้ตัดผมเพื่อร่วมต่อต้านรัฐบาลอิหร่านเช่นกัน การประท้วงในอิหร่านยืดเยื้อยาวนานกว่า หนึ่งร้อย วัน แม้รัฐบาลได้ตัดสินใจยุบหน่วยงานตำรวจศีลธรรมไปแล้ว แต่ประชาชนจำนวนมากมองว่านั่นไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง ล่าสุดมีชายชาวอิหร่านได้ปลิดชีพตัวเอง เพื่อให้โลกได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในอิหร่าน
این یه ویدیو برای خودکشی من. من قراره
โมฮัมหมัดโมรา ดี ชาวอิหร่านวัยสามสิบแปด
وقتی که شما این ویدیو رو می‌بینید
ปี ได้เผยแพร่ คลิปของเขา
درون این رودخانه غرق شده باشم.
เองที่สั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนจะฆ่าตัว ตายด้วยการกระโดดแม่น้ำใน
منتها این یه خودکشی به خاطر مشکلات شخصی و چیزای شخصی نیست.
เมืองลียงประเทศ ฝรั่งเศส โดยให้ เหตุผลว่าการสละชีวิตของเขาเพื่อให้โลกหันมามองการประท้วงที่เกิดขึ้นในอิหร่าน
هدف من از این خودکشی.
อิหร่าน Human Rights Watch องค์กรด้านสิทธิมนุษยชน รายงานว่ามีผู้เสียชีวิตในระหว่างการประท้วงในอิหร่านอย่างน้อย สี่ร้อยเจ็ดสิบหก คน ในจำนวนนี้เป็นเยาวชนอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี หกสิบสี่ คน คนเหล่านี้ถูกสังหารด้วยน้ำมือของเจ้าหน้าที่ด้านความมั่นคง และอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พัน คนถูกจับกุม และมากกว่า แปดสิบ คนอยู่ระหว่างการพิจารณาคดี แม้การประท้วงในครั้งนี้ไม่ได้ทำให้ระบบการเมืองการปกครองในอิหร่านเปลี่ยนแปลง แต่ชาวอิหร่านบางคนบอกว่าการนับถอยหลังของรัฐบาลอิหร่านได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในวันที่มาซาอามินีถูกฆ่า